สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ยายอิงบ่ได้ออกมาเฮ็ดคลิปหลายมื้อเนาะ เป็นอาทิตย์ บ่สำบายเด้อ ก็เลยบ่ได้ออกมาเฮ็ดคลิปค่ะ พอดีว่ามื้อนี้พอลุกขึ้นได้จากเตียงเนาะ ยายอิงเป็นไข้หวัดใหญ่คัก เสียงก็บ่มี บ่เว้าหลายสายย่างค่ะพี่น้อง ให้เบิ่งบรรยากาศบ้านยายอิงเด้อ ช่วงนี้อากาศเริ่มเย็นค่ะ หนาวแล้ว เมื่อคืนนี้ -2 บ่ทันได้ไปสำรวจต้นหมอกต้นไม้อิหยังดอก เพราะยายอิงออกจากบ้านบ่ไหวนะคะ ก็เลยมาอัดคลิปสั้นๆ ให้พี่น้องเบิ่งเนาะ รายละเอียดกะบ่มีอิหยังหลายดอก แค่อยากให้เบิ่งว่า พู้นน่ะ แม่คะนิ้งบ่ มันเย็นหลายจนน้ำมันเกาะเป็นน้ำแข็งอะพี่น้อง เดี๋ยวพี่อิงสิไปเบิ่งต้นไผ่ต้นหยังยายอิงมันสิพออยู่บ่ เพราะว่าสิต้องหาต้น ต้องหาอันใดคุมมันแล้ว ย้านมันตาย เพราะว่าปลูกไผ่ไว้นี่ย้านมันทนหนาวบ่ได้ นี่ล่ะพี่น้องจ๋า คือหน้าหนาวบ้านยายอิงเริ่มต้นแล้วจ้ะ เริ่มต้นแล้ว ข้างล่างก็เป็นน่ะ น้ำค้างมันเกาะ เนี่ย มันก็เป็นลักษณะนี้แหละเนาะ เกาะจนเป็นแม่คะนิ้งค่ะ นี่ก็บ้านยายอิงก็เริ่มเฮ็ดแล้วค่ะ หลังคานี่เริ่มถอดออกแล้วพี่น้องเห็นบ่ เขาถอดหลังคามาวางไว้ตรงนี้ หลังคาเก่านี่ถอดออกแล้ว เพราะว่าสิยกหลังคาขึ้นใหม่ เดี๋ยวจั่งใดยายอิงสิขึ้นไปถ่ายข้างบนให้เบิ่ง เพราะว่ามื้อวานนี่ขึ้นไปเบิ่งแล้ว เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วค่ะพี่น้องค่ะ กะเสียงก็สิค่อยๆ ดีขึ้นมาแล้วเนาะ ยายอิงกะสิค่อยๆ ส่งภาพความสวยงามในอีกรูปแบบหนึ่งของทางฝั่งอิงแลนด์เด้อค่ะ ไปให้เพื่อนๆ ช่วงนี้อากาศเย็นค่ะ เย็นมาก นี่ก็ประมาณติดลบค่ะ 0 องศาได้อยู่เนี่ย มื้อเนี่ย เดี๋ยวยายอิงก็สิจบคลิปแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ หนาวหลาย บ่ได้ใส่เสื้อหนาๆ หลายๆ ชั้น เอาฝากไว้แค่นี้ค่ะ คิดฮอดกันเด้อจ้า